การเลือกตั้งรัฐสภายุโรปกับผลกระทบจากการประกาศยุบสภาของ คุณมาครงนะคะประธานาธิบดีฝรั่งเศสเนี่ยนะคะจะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ
เกาะติดเศรษฐกิจกับดร.สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์
สนับสนุนโดย เป็นแผลร้อนใน เป็นแผลในปาก ใช้ขาวละออเมาส์เจล จากสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะ
ครับ ครับเชิญเลยครับ
ค่ะการเลือกตั้งรัฐสภายุโรปมันมีผลกระทบจากการประกาศยุบสภาของเอ็มมานูเอลมาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสยังไงคะอาจารย์
คืออย่างนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะฮะ
ค่ะ
รัฐสภายุโรปเนี่ยเป็นรัฐสภาแห่งเดียวในโลกที่เขาเรียกว่าเป็นรัฐสภาเหนือชาติ กล่าวคือเป็นการ นะครับ สมาชิกทั้งหมด 27 ประเทศเนี่ยซึ่งก็จะมีการกำหนดนะครับว่าโควต้าของสสที่จะมาการเลือกตั้งเนี่ยแต่ละประเทศนี้เท่าไหร่ ประเทศใหญ่ที่สุดคือเยอรมัน 90 กว่าที่นั่งนะครับเพราะประเทศอย่างลักเซมเบิร์กจะมีน้อยไม่กี่ที่นั่งแต่รวมกันแล้ว 72 ที่นั่ง ใน 72 ที่นั่งนั้นในแต่ละประเทศ ก็จะมีการเลือกตั้งโดยตรงอันนี้เริ่มตั้งแต่ 1978 ก่อนหน้านี้จะเป็นการส่งตัวสส ในสภาไปนั่งอยู่ในรัฐสภายุโรปนะครับซึ่งจริงๆก็ ตั้งแต่มีมาตั้งแต่ 1952 ตั้งแต่เขาเรียกว่าประชาคมฐานีและเหล็กแต่ตอนนั้นไม่ได้เรียกว่ารัฐสภายุโรปนะฮะเป็นแค่เขาเรียกว่าสมัชชาแล้วก็ตอนหลังนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะปี
ค่ะ
1978 เนี่ยมีการเลือกตั้งโดยตรง หมายความว่าแต่ละประเทศนะฮะก็จะมีการเลือกตั้งสังเกตดูใช้เวลาถึงตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 9 วันที่ 9 วันที่ 10 เนี่ยนะครับ3 วันเพราะแต่ละประเทศบางประเทศก็ก่อนวันที่ 6 บางประเทศก็ช้าหน่อย ทีนี้ในแต่ละประเทศนะที่บอกว่าเหนือชาติก็คือว่ามีการเลือกตั้งนะครับสสนะครับในแต่ละประเทศแล้วก็สสเหล่านี้ก็จะไปนั่งรวมกันแต่ไม่ใช่รวมกันในฐานะของสสของประเทศแต่ไปรวมกลุ่มกับอุดมการณ์นะครับกลุ่มอุดมการณ์เช่นพรรคสังคมนิยมที่ได้รับคะแนนเสียงในฝรั่งเศสก็จะมานั่งรวมกับสสสังคมนิยมในประเทศสเปนในประเทศเยอรมันนะครับเขาเรียกหรือทางด้านของพรรคทางด้านฝ่ายขวากลางเช่นในกรณีของพรรคคริสเตียนดีโมแครตนะครับของเยอรมันก็จะไป รวมกับพรรคเขาเรียกว่า ปาร์ติโดปอปูลาของสเปนนะครับและกับพรรคอื่นทางขวารวมกันเขาเรียกว่ากลุ่มการเมือง political group นะครับแต่กลุ่มการเมืองของยุโรปเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นพรรคใหญ่เลยเป็นการรวมพรรคอย่างเช่นปาร์ตี้ปอปูลาเนี่ยก็จะประกอบด้วยพรรคขวากลางในประเทศ
อืม
สมาชิก 27 ประเทศรวมกันแล้วก็พรรคสังคมนิยมก็ประกอบด้วยพรรค สังคมนิยมพรรคโซเชียลดีโมแครตหรืออย่างบางพรรคนะครับก็อาจจะตั้งชื่อเป็นอย่างอื่นเช่นที่สเปนเขาเรียกว่าพรรคแรงงานเขาเรียกว่า Partido Partido de Trabajadores ก็คือ Worker Party เพราะฉะนั้นในกรณีพวกสายกลางก็จะมารวมกันที่ตรงนี้ พวกขวาจัดก็รวมกันตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นพรรคการเมืองแบบเหนือชาติ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์เลยจะมีแห่งเดียว ทีนี้ในการเลือกตั้งอันนี้นะครับนะฮะจะไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้งในฝรั่งเศสนะครับหรือในแต่ละอันเพราะมันเป็นการเลือกตั้งภายใน
อืม
แต่ว่ามันมีประเด็นที่อย่างนี้พรรคการเมืองที่อยู่ในฝรั่งเศสพรรคการเมืองอยู่ในสเปน ก็จะนะฮะ ก็จะมีการเลือกตั้งในรัฐสภาอยู่เลือกตั้งในประเทศฝรั่งเศส เลือกตั้งในประเทศสเปน เพื่อที่จะได้สสไปนั่งอยู่ในรัฐสภายุโรป ซึ่งมีทั้งหมด 720 ที่นั่ง โอเคนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อได้คะแนนได้แล้วก็จะไปรวมกันเป็น
ค่ะ
political group ก็แบ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มทางด้านอุดมการณ์ซึ่งกลุ่มเหล่านี้นะครับ ที่สำคัญตั้งแต่ มีการเลือกตั้ง 1978 ก็ประมาณเท่าไหร่ครับ20 กว่า 40-50 ปี หรือถ้าจะเอาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่มีประชาคมยุโรปนะครับ ผมเป็นว่า 1958 ก็แล้วกัน ไม่เอา 1952 เพราะว่า ในกรณี ก็คือ 1952 เนี่ยประชาคมถ่านหินและเหล็กยุโรป แต่ถ้า 1958 เนี่ยเป็นประชาคมยุโรปก็คือรวมถ่านหินและเหล็กรวมพลังงานปรมาณูและรวม ประชาคมเศรษฐกิจ ตั้งแต่วันนั้นก็คือประมาณ 70 ปี ไม่เคยปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงของการเลือกตั้งดังนี้คือว่าผลการเลือกตั้งครั้งนี้นะฮะปรากฏว่าพวกขวาจัดนะฮะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยไม่มีสสมากมายเท่าไหร่เลย
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าได้คะแนนเสียงรวมกันนะฮะ สูงเป็นอันดับ3เลย นะครับ อันดับหนึ่งยังเหมือนเดิมคือพรรคขวากลาง
อืม
ที่เขาเรียกว่าพรรคเขาเรียก People Party ผมพูดภาษาอังกฤษนะฮะแต่ถ้าเป็นฝรั่งเศสก็คือ Parti Populaire นะครับ กลุ่มที่สองยังเป็นอันดับสองอยู่คือพรรคสังคมนิยม นะครับพรรคสังคมนิยมเนี่ยเขาจะชื่อว่า Socialist นะครับกับเดโมแครต นะครับ ยังครองอยู่ แต่ครั้งนี้นะครับและการโดยปกติจะเป็นพรรคซ้ายขวาเรียกว่าพรรคกลาง
ค่ะ
ซึ่งมาครองเนี่ยพรรคเขาเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้เขาเรียกพรรค Centrist และ Liberal นะครับแล้วก็สามพรรคเนี่ยจะเป็นเสียงข้างมากอยู่ในสภา เพราะฉะนั้นเมื่อออกมาเป็นแบบนี้มันก็พูดง่ายกลุ่มขวาซ้ายกลางๆพวกนี้คุมนั่นก็หมดเลย แต่ครั้งนี้มีประหลาดเกิดขึ้นอัศจรรย์ฮะเพราะว่ากลุ่มขวาจัดเนี่ยขึ้นมามีคะแนนเสียงรวมกันแล้วเป็นอันดับ3ก็คือรวมกันนะครับได้เท่ากับประมาณไม่ใช่ประมาณ131ที่นั่ง ใน131ที่นั่งนั้นมีขวาเนี่ยขวาจัดเนี่ยแบ่งเป็น2กลุ่มครับ กลุ่มขวาจัดอันหนึ่งชื่อว่านะครับEuropean
ค่ะ
Conservative and Reform กลุ่มเหล่านี้แหละนะฮะคือพรรคผมเรียกว่า RN ถ้าเราภาษาฝรั่งเศสก็ Rassemblement National เพื่อไม่ให้คนฟังจะมารู้สึกจำอะไรยากผมเรียกว่าชื่อย่อ RN ก็แล้วกันพรรคนี้คือกลุ่มขวาจัดซึ่งสมัยก่อนไม่มีบทบาทอะไรเลยแต่ครั้งนี้การเลือกตั้งรัฐสภายุโรปเนี่ยได้คะแนนเสียงนะครับขึ้นมาเนี่ยครับถึง
ค่ะ
31% สูงกว่าพรรค
อืม
มาครองเนี่ยถึงกว่าเท่าตัวคุณลองคิดดูนะครับและพรรคนี้ยังไม่ใช่แค่นั้นเอง ทางพรรคที่เขาเรียกว่า พรรค RN เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของพรรคที่เขาเรียกว่า European Conservative and Reform ในพรรคนี้ก็จะมีพรรคขวาจัดที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือพรรคเขาเรียกว่าอะไรครับ Alternative für Deutschland ภาษาเยอรมันนะครับพรรคนี้ก็เป็นพวกขวาจัด ซึ่งจะก็รวมอยู่ในนี้กับขวาจัดอันอื่นได้ทั้งหมด73ที่นั่ง นะครับบวกกับอีกอันหนึ่งก็คือขวาจัดอีกอันหนึ่งขวาจัดนี้กลุ่มเหล่านี้นะฮะเขาเรียกว่าเอาโทษนะกลุ่มขวาจัดอันแรกที่ผมพูดเนี่ยนะครับ58ที่นั่งแล้วกลุ่มขวาจัดอันนี้ที่ RN อยู่นะครับใช่ว่า Identity and Democracy โอเคนะครับที่ทาง RN ที่ดังฝรั่งเศสอยู่กับขวาจัดอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่า
ค่ะ
European Conservative and Reform พรรคนี้นะครับก็จะประกอบด้วยผู้ขวาจัดคือพรรคเขาเรียกว่าอะไรครับพรรคพี่น้องอิตาลีภาษาอิตาลีก็ Fratelli d'Italia หัวหน้าพรรคก็คืออะไรครับนางเมโลนี่ที่เป็นนายกรัฐมนตรีของอิตาลีขณะนี้ไงนะครับกับพรรคอีกพรรคหนึ่งที่สำคัญที่อยู่ในโลกนี้ก็คือพรรคก็เรียกว่า
อืม
Law and Justice ของโปแลนด์นะครับอันนี้ก็เป็นอีกพรรคหนึ่งกับอีกพรรคหนึ่งคือพรรค Vox ของสเปนเพราะฉะนั้นไอ้กลุ่มสองกลุ่มเนี่ยเป็นขวาจัดทั้งคู่นะครับรวมคะแนนเสียงแล้วเป็นอันดับเท่าไหร่ครับนะอันดับ331ที่นั่ง นะครับแต่ยังไงก็ตามสิ่งที่คนเกรงกันตอนแรกคือคิดว่าถ้าเกิดว่าพรรคสังคมพรรคขวากลาง
อืม
พรรคซ้าย สังคมนิยมกับพรรคเสรีนิยมเนี่ยรวมกันนะฮะไม่ถึงเสียงข้างมาก จะมีประเด็นปัญหาว่าอะไรครับว่าหลังจากนี้คนที่จะขึ้นมาเหมือนกับนายกรัฐมนตรีก็คือประธานคณะกรรมาธิการเนี่ยซึ่งตัวเต็งก็คือนางอุสุลาฟอนเลเยนซึ่งเป็นประธานเนี่ยเขาจะต้องอะไรครับเขาจะมีปัญหาว่าถ้าเขาจะขึ้นมาต้องได้เสียงข้างมากในสภาซึ่งอาจจะต้องไปพึ่งพาเสียงของฝ่ายขวากับซึ่งจะมีประเด็นปัญหาตามมาได้แต่ตอนนี้โชคดีครับว่าผลการเลือกตั้งนั้น3พรรคนี้รวมกันนะฮะก็คือพรรค ขวากลางนะครับพรรคซ้ายพรรคเสรีนิยมรวมกันเกินกึ่งหนึ่งฮะเกินกึ่งหนึ่งคือ720ทั้งหมดคือเกินหนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้ก็พอ <coughs> ที่จะบอกได้ว่านางอุสุลาฟอนเดรเยนอาจจะได้เป็นประธานคณะกรรมาธิการรอบสองด้วยกลุ่ม ทั่วไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะเล่าคืออะไรครับว่าในระดับของ รัฐสภายุโรปเนี่ยแม้ฝ่ายขวาจัดจะขึ้นมาก็ตามแต่ก็ยังขึ้นมาไม่มากนักเพียงพอที่จะนะทำให้ผู้เรียกว่าเกิดประเด็นก็คือทำให้เสียงข้างมากที่ตลอด 60-70 ปีประกอบด้วยขวากลางนะครับซ้ายกลางแล้วก็ลิเบอรัลเนี่ยมันพังปรากฏไม่ครับนะครับแต่ว่าขึ้นมาเยอะและขึ้นมาเยอะ2ประเทศที่เราจะมาโยงต่อไปที่ขึ้นมาเยอะแต่อันอื่นยังไม่เคยเยอะคือฝรั่งเศสและเยอรมันทีนี้ทำไมการเลือกตั้งรัฐสภายุโรปเนี่ยทำไมถึงมันไม่เกี่ยวกับการเมืองภายในของฝรั่งเศสเลย
อืม ค่ะ
มันก็เกี่ยวข้องตรงนี้ครับว่าการที่คะแนนเสียงของตัว RN Rassemblement National ของฝรั่งเศสเนี่ยได้คะแนนเสียงเหนือสภา31เนี่ยเป็นเครื่องชี้เลยครับว่า นะการเลือกตั้งครั้งหน้า นะครับรัฐพรรคนี้จะได้คะแนนเสียงเยอะนะครับก็เกรงกันว่าจะขึ้นมานะครับการเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นในปี27โดยปกติรัฐสภาเขาปี27เพราะว่าพอประธานาธิบดีขึ้นมา มักจะมีการยุบสภาเพื่อจะได้สสในสภานะครับตรงกับเสียงข้างมากของประชาชนตรงกัน นะครับ แต่ว่าครั้งนี้นะครับในการเลือกตั้งปี22ที่ผ่านมา มาครองได้เสียงข้างมากแต่แปลว่าพรรคของมาครองจริงๆมันก็มีหลายพรรคนะครับเขาเรียกว่ากลุ่มนะครับเขาเรียกกลุ่ม
ค่ะ อืม
Ensemble หรือ Ensemble Together พรรคของมาครองนะครับชื่อว่า Renaissance นะครับ Renaissance ก่อนหน้านี้ชื่อว่า La République En Marche Renaissance รวมกับพรรคโมเดมผมพูดย่อๆแล้วกันครับรวมกับพรรคโอริซองรวมกันแล้วคะแนนเสียงไม่ถึงครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ทำให้พูดง่ายมาครองเนี่ยมีปัญหาละไม่มีเสียงข้างมากในสภา
อืม
พอไม่มีเสียงข้างมากในสภาสิ่งที่ปรากฏการเกิดขึ้นก็คือเขาจะต้องทำไงครับนะต้องพึ่งพาเสียงข้างมากของกลุ่มอื่นซึ่งในกรณีนี้ก็ทำให้การบริหารลำบากมากในเรื่องนี้ต้องพึ่งพากลุ่มเขาเรียกกลุ่มขวากลางเลปุบลิแกงด้านนั้นอาจจะฝุ่นทางซ้ายเขาก็อยู่ในฐานะลำบากแล้วนะครับและแน่นอนประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีต้องมีเสียงข้างมากพอมีเสียงข้างมากมาครองนะครับถ้ามีเสียงข้างมากอยู่ในสภาเนี่ยเขาก็สามารถตั้งนายกได้แต่ถ้าเขาเกิดไม่มีเสียงข้างมากในสภา ตรงนี้แหละครับจะเป็นปัญหาว่าเขาอาจจะต้องให้นายกซึ่งไม่ใช่มาจากกลุ่มการเมืองของเขาตรงนี้แหละมีปัญหาเพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยนะครับ พรรคขวากลางไอ้พรรคขวาจัด ซึ่งมีดูแนวโน้มจากการเลือกตั้งรัฐสภายุโรปเนี่ยมันขึ้นแน่ พอขึ้นแน่ปั๊บเนี่ยถ้าปล่อยไปเรื่อยๆ
อืม
เกิดและ ไปจนกระทั่งอีก2 ปีคะแนนเสียงพวกนี้จะเพิ่มขึ้นมาถึงตอนนั้นนะครับจะเกิดประเด็นปัญหาข้อหนึ่งการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับเสียงข้างมากอาจจะมาขวาจัด และขณะเดียวกันเสียงข้างมากในสภาก็จะเป็นขวาจัดซึ่งก็พูดง่ายเป็นช็อกขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่มาครองทำก็คืออะไรครับทำในสิ่งที่คนไม่คาดถึงก็คือยุบสภาก่อนเลย
อืมค่ะ
นะครับในขณะนี้เขายังเป็นประธานาธิบดีมาจากการเลือกตั้งโดยตรงพอยุบสภาปั๊บเนี่ยนะครับก็มีความเสี่ยงกล่าวคือเสี่ยงยังไงครับเพราะว่าการยุบสภาของเขาเนี่ยนะครับถ้าหากว่าการเลือกตั้งซึ่งการเลือกตั้งของฝรั่งเศสจะมี2รอบ รอบแรก คนที่ได้คะแนนเสียงเกิน50จะได้สส วันที่30มิถุนา ถ้าไม่ได้ต้องไปรอบ2วันที่7นะครับใครได้เสียงข้างมาก ก็จะได้สสซึ่งสสมีทั้งหมด577ที่นั่งเพราะฉะนั้นถ้าจะได้เสียงข้างมากต้องประมาณ249 48เพราะในกรณีนี้สิ่งที่คนเกรงกันก็คือว่าถ้ายุบสภาแล้ว เนี่ยขึ้นมาจัดตั้งรัฐบาลสมมุตินะฮะ ในกรณีนี้จะเกิดปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดในประเทศอื่นแต่ฝรั่งเศสเกิดมาแล้ว3ครั้งคือ
ค่ะ
ประธานาธิบดีมาจากพรรคนะครับพรรค ซ้ายอย่างกรณีของนี่มาจากพรรคหนึ่งนายกรัฐมนตรีมาจากอีกพรรคหนึ่งอุดมการณ์คนละเรื่องเลย เขาเรียกปรากฏการณ์อันนี้ว่านะครับ cohabitation cohabitation แปลภาษาฝรั่งเศสว่าอยู่ร่วมกันคือพูดง่ายอยู่คนละพรรคอยู่คนละอุดมการณ์ นะครับ จำเป็นต้องมาร่วมกันเป็นรัฐบาลน่ะเพราะว่ารัฐธรรมนูญของฝรั่งเศสให้ประธานาธิบดีกับนายกมีส่วนร่วมกันในการปกครองประเทศซึ่งไม่เคยมีที่อื่นเพราะเขาเรียกว่าระบบกึ่งประธานาธิบดีแต่ประธานาธิบดีนั้นมาจากการเลือกตั้งโดยตรงแต่นายกมาจากเสียงข้างมาก เพราะฉะนั้นในกรณีสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้านายกรัฐมนตรีมีเป็นส่วนหนึ่งของเสียงข้างมาก ในของประธานาธิบดีกรณีนี้ประธานาธิบดีสามารถที่จะใช้แรงนะปลดนายกตั้งนายกได้เพราะไปบอกกับเสียงข้างมากเฮ้ยผมไม่เอาเขาแล้วเพราะฉะนั้นประธานาธิบดีก็จะคุม
อืม ค่ะ
รัฐธรรมนูญบอกว่าปกครองร่วมกันในทางปฏิบัตินโยบายหลักๆทั่วๆไปเนี่ยประธานาธิบดีกำหนดนายกดำเนินมาตรการอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาแต่ถ้าเกิดปรากฏการณ์ว่ามันอยู่คนละพรรคซึ่งเกิดขึ้น3ครั้งในประวัติศาสตร์หลังจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้1958 3ครั้งนะครับครั้งที่1เนี่ยถ้าจำไม่ผิด1986กับ88ระหว่างอะไรครับฟรองซัวมิตรลองกับชักชีลักฟรองซัวเป็นซ้ายสังคมนิยมชักชีลักคือขวากลางนะครับ ครั้งที่2 1993กับ1995มังโซมิตรลองเป็นสังคมนิยมประธานาธิบดีแต่ว่านายกเป็นขวากลางชื่อเอ็ดเวิร์ดบาราดูและครั้งสุดท้ายชักชีลักเป็น นายกนะครับตอนนั้น 1998 จนถึง2นายกรัฐมนตรีกลายมาเป็นพรรคสังคมนิยมคือใน ลีโอแนลชอสแตงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดการเลือกตั้งครั้งนี้ผลออกมาคือพรรคขวา จัดไม่ได้จะเกิดปรากฏการณ์ครั้งที่4 เรื่องอันนี้จะมีปัญหาเพราะว่าที่ผ่านๆมามันยังไม่มีพรรคขวาจัดขึ้นมาพรรคขวาจัดเนี่ยจะมีนโยบายที่มันน่าตื่นเต้น1ต่อต้านเรื่องของการลี้ภัย2ต่อต้านเรื่องโลกร้อน3ขวาจัดในฝรั่งเศสเนี่ยจะสนับสนุนทางด้านปูตินนะครับแต่ต้องระวังฮะขวาจัดในอิตาลีซึ่งอยู่ในสภายุโรปสนับสนุนยูเครนนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าทุกขวาจัดจะสนับสนุนทางด้านของรัสเซียขวาจัดบางส่วนอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือนายกรัฐมนตรีของอิตาลีเนี่ยเป็นขวาจัดจริงแต่สนับสนุนทางด้านยูเครนและก็ดำเนินนโยบายนะครับเปลี่ยนจากขวาจัดนะครับมาเป็นกลางๆเพราะฉะนั้นต้องระวังแต่ของฝรั่งเศสเนี่ยใช่เลยครับที่อันนี้จะไปกระทบกับอีกหลายเรื่องและที่กระทบอีกอันหนึ่งก็คือว่าจะไปกระทบกับเรื่องของ
อืม
ระบบเพราะว่ากลุ่มเหล่านี้จะไม่ได้เคารพเรื่องสิทธิมนุษยชนเพราะฉะนั้นจะนำไปสู่การกระทบกับเรื่องของระบบซึ่งเขาเรียกระบบเขาเรียกว่าประชาธิปไตยแบบไม่มีการถ่วงดุลเหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรครับพลังเป็นเผด็จการเสียงข้างมากเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นคนห่วงกันว่าเอ๊ะถ้าหากว่าฝ่ายขวาจัดเนี่ยขึ้นมานะครับมันก็ถล่มทลายพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นในนี้ก็แต่ถามว่าทำไมมาครงถึงตัดสินใจ
อืม
เพราะว่ามาครงมีความรู้สึกว่า
ค่ะ
เรื่องนี้เขาดำเนินต่อไม่ได้แล้ว แต่ถ้าปล่อยไปเรื่อยๆซื้อเวลาไปเรื่อยๆไม่ยุบถึงตอนนั้นฝ่ายขวาจัดสะสมพลังได้ตอนนั้นยิ่งแย่ใหญ่เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาตัดสินใจก็เป็นความเสี่ยงนะว่านะครับบอกกับประชาชนว่าคุณน่ะเป็นคนตัดสินตกลงคุณจะเอาขวาจัดไหม แล้วให้เขาปกครองถ้าเขาเกิดมันได้คะแนนเสียง ในกรณีเพื่อจะใช้วิธีนี้ดูแล้วคุณจะชอบไหมเพื่อที่จะอะไรครับเพราะว่าในข้างหน้าถ้าเกิดไปเจอแล้วให้มันมีปัญหาในกรณีก็จะอะไรครับก็จะพูดง่าย ช่วยลดคะแนนเสียงของตัวขวาจัดสิ่งที่อาจารย์เล่าเนี่ยมันเกิดขึ้น ตอนนั้นนะฟรังซัวมิตรองเนี่ยนะต้องยอมรับ
ค่ะ
ทางด้านชาคชีรักขึ้นมาปี 1986 ขึ้นมาเป็นนายกแล้วก็ปล่อยให้เขาบริหารนะครับในส่วนที่ทางประธานาธิบดีมีอำนาจอยู่คือนโยบายต่างประเทศด้านอื่นนะครับปล่อยให้นายกโดยที่ปล่อยให้เขาทั้งที่ประธานาธิบดีมีส่วนที่จะปกครองด้วยเพื่อที่จะมาดูว่าเฮ้ยคุณดำเนินการยังไงแล้วก็มาดูว่าตัวไหน นะประชาชนอาจจะไม่ชอบเริ่มแย่ๆในที่สุดอีก2 ปีต่อมาคะแนนเสียงของชาติศิรักตกเลยครับในที่สุดน่าได้ผลครับปล่อยให้ปกครองเพราะอันนี้อาจจะเป็นยุทธศาสตร์อันหนึ่งของ มาครงก็คือปล่อยให้ขวาจัดเนี่ยคุณเลือกขึ้นมาในกรณีลองดูสิครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาต้องเสี่ยงแต่อีกส่วนหนึ่งนะที่เขาคิดโดยปกตินะฮะในรัฐสภายุโรปเนี่ย มักจะเหมือนกับเป็นระบบอเมริกันก็ midterm พอ midterm ปั๊บมักจะเลือกพรรคอยู่ตรงข้ามกับประธานาธิบดีเพื่อมีการถ่วงดุลเพราะฉะนั้นการที่คะแนนเสียงของฝ่าย ซ้าย รัฐบลมองที่ได้คะแนนเสียง 31% ในรัฐสภายุโรปเนี่ยพอเลือกตั้งจริงๆอาจจะไม่ได้คะแนนเสียงอย่างที่คนเขาคาดเพราะอันนั้นมัน ไม่ได้มีปกครองจริงๆอยู่ในสภายุโรปที่เกี่ยวข้องกับฝรั่งเศสไม่มากนักเพราะฉะนั้นในกรณีอาจจะเป็นไปได้มาครองคิดในใจอันนี้เป็นการพิสูจน์ว่าเฮ้ย คะแนนเสียงก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นถ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นปั๊บเนี่ยนั่นหมายความว่าไอ้ความน่ากลัวของขวาจัดเนี่ยนะครับก็จะลดน้อยลงไปเพราะฉะนั้นประเด็นปัญหาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับเป็นการต่อสู้ที่นะครับไม่เสียสองเขาเรียก double หรือ quid ศัพท์เป็น idiom นะฮะก็คือว่า
ค่ะ
เป็นการเสี่ยงแหละเพราะฉะนั้นในกรณีก็เป็นส่วนหนึ่งที่มาครองกำลังมองว่าตัวเขาเองก็ถึงจุดหนึ่งประคองต่อไปไม่ได้แล้วเพราะว่าที่ดำเนินอยู่ได้เสียงข้างน้อยต้องไปพึ่งนู่นพึ่งนี่เพราะฉะนั้นไหนๆก็เป็นแบบนี้เลยให้ประชาชนตัดสินแต่จากการที่วิเคราะห์นะครับจากโพลที่ออกมาวันนี้เองนะครับ ก็ปรากฏว่าถ้ามีการเลือกตั้งวันนี้
อืม
พรรคของขวาจัดเนี่ยจะไม่ได้คะแนนเสียงถึงกึ่งหนึ่งครับ จะได้ประมาณสักแต่ว่าได้เสียงข้างมากมากที่สุดนะครับประมาณสัก230กว่าหรือ240เพราะฉะนั้นหมายความว่านะครับแต่ว่าพรรคซ้าย
ค่ะ
นะครับพรรคซ้ายก็จะมีการรวมกันนะฮะ เขาเรียกว่า Front Populaire นะครับก็มีประมาณ 4-5 พรรคนะครับรวมกันก็จะได้100กว่าพรรคของมาครองเนี่ยก็จะได้ประมาณ70กว่าเพราะฉะนั้นพูดง่ายกับอีกพรรคหนึ่งคือพรรคขวากลางเรปูบลิแกงเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆโอกาสที่ถ้าเอาจากการสุ่มเนี่ยโอกาสที่ทางด้านของฝ่ายขวาจัดจะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าดูจากตรงนี้ก็คงจะเรียกว่าไม่ได้ เพราะว่าอะไรครับกลุ่มซ้ายมารวมกลุ่มไหลอย่างจุดประสงค์คือต้องเล่นงานไม่ให้ขวาจัดขึ้นมาเช่นเดียวกับกลุ่มกลางเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าโพลวันนี้มีผลที่บอกว่ากลัวว่าพรรคขวาจัดจะขึ้นมาแล้วมาครองต้องอยู่ในตำแหน่งถูกบังคับให้ตั้งนะครับเพราะว่าเขาแนนเสียงข้างมากอยู่ในสภาเป็นนายกรัฐมนตรีเกิดปรากฏการณ์
ค่ะ
cohabitation ซึ่งจะยุ่งมากเลยนะครับประธานาธิบดีเป็น มีอุดมการณ์ขวากลางทางด้านของนี่อุดมการณ์จัดซึ่งยังไม่เคยปรากฏในประวัติศาสตร์เลยคือว่าแตกต่างกันตรงนี้แต่ถ้าดูจากตรงนี้โอกาสที่จะเกิดตรงนี้มีแต่ว่ายังน้อยนะครับอันนี้ต้องมาดูว่ายังเหลือเวลาอีกตั้งเท่าไหร่ครับอีกประมาณนั่นไปจนถึงวันที่7นะครับต้องดูว่าคะแนนเสียงเป็นยังไงบ้างต่อถ้าหากว่าขวาจัดเนี่ยไม่สามารถขึ้นมาได้ในที่สุดนะนาดัมบาครองเนี่ยชัวร์เลยต้องตั้งนะคนที่เป็นนายกแต่ไม่ใช่กลุ่มเขา ไม่มีโอกาสจะขึ้นโอกาสจะขึ้นลำบากคงจะต้องตั้งกลุ่มอาจจะเป็นซ้ายกลางหรืออาจจะเป็นเลนเลยปุ๊บปลีแกงนะครับคือพรรคขวากลางขึ้นมาแต่คงไม่ใช่พรรคที่เขาตักที่เขารวมกลุ่มพรรคที่เขารวมกลุ่มวันนี้นะฮะเขาเรียกว่าพรรคอังซอมเลยซึ่งก็ปรากฏว่ามีหลายพรรคหนึ่งของพรรคของเขาชื่อเลเนซองกับพรรคนิโมเดมเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะขึ้นคงจะลำบากแล้วแต่ว่าคงจะต้องตั้งพรรคอื่นแต่ไม่ใช่พรรคขวาจัดเพราะฉะนั้นตอนนี้คือสิ่งที่น่าตื่นเต้นว่าในยุโรปทุกคนตื่นเต้นและพอขวาจัดไม่ใช่ขึ้นในฝรั่งเศสแต่ขึ้นในเยอรมัน
ค่ะ อืม
นะครับจากการเลือกตั้งรัฐสภายุโรปเป็นอันดับ2อ่ะรองมาจากคริสเตียนเดโมแครตซึ่งก็ไม่เคยปรากฏการณ์นี้มาก่อนชนะพรรคของพรรคร่วมรัฐบาลในเยอรมันพรรคร่วมรัฐบาลมี3พรรคคือสังคมนิยมพรรคกรีนและพรรคลิเบอรัลซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดนึงที่คนตื่นเต้นกันมากว่าสัญญาณนั้นเนี่ยฝ่ายขวาจัดกำลังลุกขึ้นมาแต่ว่าที่น่าเรียกว่าไม่น่าตื่นเต้นคือมันไม่ได้แรงมากมายกระจายไปสู่ทุกประเทศมี2ประเทศเนี่ยที่มันแรงมากกว่าติแต่2ประเทศที่น่ากลัวเพราะว่าทั้ง2ประเทศเป็นผู้นำของสหภาพยุโรปวันนี้อาจารย์ก็เลยมาชวนเรื่องที่มันซับซ้อนคนไทยมักจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ให้มาเข้าใจถึงเรื่องของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงทำไมรัฐสภายุโรปเลือกตั้งจึงเกี่ยวข้องกับการยุบสภาของมาครงในประเทศฝรั่งเศสครับ
อืม อืม ค่ะอาจารย์คะถ้า worst case จริงๆบทบาท ของฝรั่งเศสในสหภาพยุโรปจะได้รับผลกระทบไหมคะถ้าเกิดสมมติว่าพรรคฝ่าย
เดี๋ยวเสียงดังนิดหนึ่งครับ
อาจารย์ได้ยินไหมคะ
ว่าไงครับเชิญครับ
อาจารย์คะบทบาทของฝรั่งเศสในสหภาพยุโรปจะได้รับผลกระทบไหมคะถ้าเกิดว่าขวาจัดเข้ามามีบทบาททางการเมืองมากขึ้นมากขึ้นเรื่อย
ของขวาจัดใช่ไหม
ๆค่ะ
ครับผมขอเรียนอย่างนี้ครับ คือขวาจัดเนี่ยนะครับในระยะหลังเนี่ย ก็มีการแปลงกายครับสมัยก่อนเนี่ยขวาจัดไม่มีทางขึ้นเลยเพราะว่าขวาจัดในยุโรปเนี่ยต้องทำความเข้าใจนะฮะหนึ่งก็คือว่า
อืม
ส่วนหนึ่งก็จะมาจากพวกของอะไรครับนาซี นะครับอะไรทำนองนี้หรือว่า ทางด้านนี้พวกนี้จะไม่เคารพสิทธิมนุษยชนพวกขวาจัดจะไม่เคารพนะฮะและต่อต้านเรื่องของการทำแท้งพวกขวาจัดจะต่อต้านเรื่องอะไรครับ LGBTI พวกเรารู้จักใช่ไหมเป็นเกย์เป็นอะไรต่างและพวกขวาจัดนะบางส่วนนะครับก็จะไม่ต่อต้านทางด้านนาโต้สวจัดนาโต้และขวาจัดนะครับบางส่วนจะต่อต้านสหภาพยุโรปแต่เดี๋ยวนี้ขวาจัดรู้เลยครับว่าคุณต่อต้านนาโต้ต่อต้านโอกาสที่จะขึ้นน้อยมากเพราะฉะนั้นอย่างนี้พวกขวาจัดก็เลยมีการแปลงกายในระยะหลังเนี่ยขวาจัดในฝรั่งเศสไม่ได้บอกว่าจะออกจากสหภาพยุโรปแล้วนะครับเพียงแต่บอกว่าจะขอเปลี่ยนแปลงภายในพอเปลี่ยนแปลงภายในอธิบายง่ายๆก็คือพยายามจะลดเรื่องของอะไรครับลักษณะของการรวมกลุ่มอย่างแน่นแฟ้นให้มีการรวมกลุ่มที่เรียกว่าแน่นแฟ้นน้อยลงคือเอาชาตินิยมเป็นตัวตั้งขึ้นมาแต่ไม่ถึงกับเป็นการล้มอันนี้ก็คือพวกขวาจัดขวาจัดนะฮะจะมีลักษณะอันหนึ่งนะครับแบ่งก็คือหนึ่งชาตินิยมนะครับเพราะพวกนี้จะไม่สนับสนุนการรวมตัวอย่างแน่นแฟ้นนะครับมีอยู่พรรคหนึ่งพวกขวาจัดบางกลุ่มต้องการออกจากเงินสกุลยูโรด้วยซ้ำกับขวาจัดอีกอันหนึ่งนะครับคู่ขนานก็คือเป็นพวกที่
ค่ะ
ไม่เคารพต่อเรื่องของการ check and balance พวกนี้จะต่อต้านพูดง่ายเป็นเผด็จการ เสียงข้างมากเพราะฉะนั้นขึ้นมาจากเสียงข้างมากจริงแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะเข้าไปอะไรครับเข้าไปคุมทางด้านฝ่าย แก้ไขรัฐธรรมนูญพยายามไปคุยฝ่ายตุลาการเหมือนกับที่เกิดขึ้นในครับในขวาจัดอยู่ในอิสราเอลไงหรือเกิดขึ้นในประเทศฮังการีไงครับที่กำลังมีประเด็นปัญหาเพราะฉะนั้นผู้ขวาจัดจะมีลักษณะแบบนี้ส่วนเรื่องของนโยบายต่างประเทศเดี๋ยวนี้ขวาจัดในยุโรปแบ่งเป็น2กลุ่มครับกลุ่มหนึ่งสนับสนุนทางด้านรัสเซียอีกกลุ่มหนึ่งสนับสนุนทางยูเครนเพราะฉะนั้นความแตกต่างมันจะมีที่ตรงแต่ที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งขวาจัดทั้งหมดต่อต้านการลี้ภัยครับ
อืม
นะครับต่อต้านการลี้ภัยเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันมีส่วนร่วมของสิ่งที่เรียกว่าขวาจัดของ ในยุโรปครับ
ได้ค่ะอาจารย์วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับสวัสดีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะเดี๋ยวเราไปพักเบรกกันสักครู่นะคะ